ก็สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา DIY นะครับโต๊ะ สตูดิโอข้างหลังของผมนะครับ จากโต๊ะธรรมดานะครับ ให้กลายเป็นโต๊ะสตูดิโอนะครับ ในราคาในงบ 300 บาทนะครับ จากที่ทุกคนเห็นนะครับ โต๊ะผมก็จะมีเกะกะวางอะไรเกะกะไปหมดเลยครับผมจะ DIY นะครับ ให้มันเป็นโต๊ะสตูดิโอนะครับ ถ้าเราจะซื้อไอ้ตัวนี้มานะครับ ตัวที่ผมขึ้นโชว์เนี่ย ตัวนี้ก็ราคาแพงนะครับ อยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาท อันนี้ไม่มีงบนะครับ แต่ผมมีงบอยู่แค่ 300 นะครับ จะทำยังไงให้มันเหมือนในรูปนี้นะครับ ไปดูกันเลยนะครับผม มาเริ่มแรกนะครับ อุปกรณ์เรานะครับ ก็จะมีโต๊ะธรรมดาก่อนนะครับ ต้องมีโต๊ะแบบผมก่อน แล้วก็ตัวที่ต้องไปซื้อมาเพิ่มนะครับ ก็จะเป็นตัว ที่เป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เลย ชั้น DIY นะครับ จาก ผมซื้อมาจาก Mega Home นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 150 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวขานะครับ ขาที่เราติดกับผนังนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ ต้องเป็น ตัวแบบนี้นะครับ ตัวแบบนี้นะครับ ผมซื้อมาแบบนี้นะครับ4ตัวนะครับ ซื้อมา4ตัวนะครับ แล้วก็จะมีน็อต ตัวนี้นะครับ ผมไม่ชัวร์ว่ามันขนาดเท่าไหร่นะครับ นี่ครับอันเล็กๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม นี่นะครับอันดับแรกเราก็จับ ระยะก่อนนะครับ ว่าเราจะให้อยู่ให้แผ่นชั้นเนี่ยให้มันอยู่ตรงไหนนะครับ ผมก็จะเผื่อมา ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ทุกคนชอบเลยนะครับผมก็จะเผื่อ มาประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะใช้ตัวนี้นะครับ ก็จะขันเข้าไปเลยนะครับ
มาประกอบโต๊ะ
โอเคนะครับ หลังจากที่เรายึดขาทั้งสองข้างนะครับ ของชั้นวางเข้าไปแล้วนะครับ รูปทรงก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ
ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
เราก็จะวัด เพื่อจะวาง นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการยึด ขาทั้งสองข้างนะครับ อีกฝั่งหนึ่งกับพื้นโต๊ะนะครับ เพื่อที่จะ นำชั้นวางเนี่ยมาประกอบกันนะครับ เพื่อให้เป็นชั้นวางนะครับ หลังจากที่เราใส่ขาทั้ง2ตัวแล้วครับ แล้วก็ใส่ตัวที่เป็นนี้คือ4ชุดตัวแล้วนะครับ แล้วก็จับตรงนี้นะครับ เพื่อจะประกอบเลยนะฮะ นี่นะฮะ จะประกอบแบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆ เราก็จะใช้น็อต ตัวนี้นะฮะ ขันที่4จุดนะครับ ใส่น็อตเข้าไป จะใส่ฝั่งนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้โต๊ะที่ มี2ชั้น ชั้นที่1ชั้นที่2นะครับที่แข็งแรงนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ ข้างล่างจะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็จะได้โต๊ะธรรมดานะครับ แล้วก็จะมีชั้น เพื่อวางจอแล้วก็ตัวลำโพงอะไรพวกนี้นะครับ ก็ลงทุนแค่300 บาทนะครับ เอาไปลองทำกันดูนะครับ ใครที่งบน้อยนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ เนาะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมถ้าถูกใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม บาย